สวัสดีนะคะทุกคนพี่พี่พี่ๆน้องๆนะคิดถึงค่ะคิดถึง เอ้ยอยากเมาส์อยากมอย อยากคุยนะคะ อยากคุย <laughs> คิดถึงนะคะ ไม่มีคลิปมาหลายวันแล้ว แต่ก็มีขึ้นไลฟ์สดบ้าง โอ้ยวันนี้ยายจอยทำงาน2-3 วันวันนี้ทำงานนะคะ ทุกคนทำงานทำงานค่ะ แต่ก็happy end นะ เออ อยากคุยอยากพูดอยากคุยแต่ยายจอยก็ยังพอไปท่องอวกาศมาบ้าง แล้วก็รับรู้เรื่องราวต่างๆเนาะที่ว่า เออ เออเขาเรียกอะไรประเทศกกอก <laughs> ข่าวสารประเทศกกอกเนาะยายจอยก็จะติดตามทุกวันเนาะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะทุกคนทุกท่านสบายดีไหมคะ ถ้าใครเข้ามาใหม่ฝากด้วยนะคะ ฝากทุกคนทุกท่านเลยจะขอบพระคุณมากๆ ฝากกด Subscribe ให้ยายจอย เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจอยด้วยนะคะ เพราะว่ายายจอยทำสองช่องเนาะช่องน้องรัชนนท์ story ยายจอย story นะคะ เออ เพราะว่า บางคนบางท่านเพิ่งจะเข้ามาเจอคลิปยายจ่อยเนาะก็ฝากหน่อยค่ะ ฝากช่วยกด Subscribe ให้ยายจ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่ายายจ่อยก็จะขอบพระคุณมากๆเนาะ <laughs> ด้วยความด้วยความที่ว่าคิดถึงอะไม่มีคลิปค่ะวันนี้ยายจ่อยก็ทำงานทำงานบ้านแล้วก็เออซักผ้า วันนี้ยายจ่อยซักผ้านะคะ ทุกคน บางบางอ่าบางคนบางท่าน ซึ่งว่ายายจ่อย อะ จะไม่ค่อยได้เข้าไปดูเท่าไหร่ยายจ่อยจะเข้าไปแวบๆ แต่ว่ามีพี่เชื่อนาย เนาะว่าพี่เชื่อนายช่องพี่เชื่อนายแล้วก็ คุณยายก๊อกอะไรอย่างเงี้ยคือวนๆตรงเนี้ยก็คือไปค่ะ แล้วก็พี่พี่ติ๋วเนาะอุ้ยชื่อช่องพี่ติ๋วก็คือมันยาวมากคือเอ่ยยายจอยอยากเอ่ยนะ คือฝากฝากติดตามด้วยนะคะ เพราะว่า <laughs> มันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนาะก็คือช่องน้อยๆค่ะซึ่งน่าสงสาร แล้วก็สงสารยายจอยด้วย <laughs> เกาะกลุ่มกันไว้นะคะเกาะกลุ่มกันไว้ โอ้ย สองสองสามวันมานี้ยายจอยก็เหนื่อย เหนื่อยนิดหน่อย แต่ก็โอเคไม่มีอะไรมากเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่ว่ามันไม่ไม่มี คอนเทนต์อะไรมาทำคลิปนะคะโอเค วันนี้ก็คิดถึงค่ะ คิดถึงพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านเนาะก็อยากจะขึ้นไลฟ์สดอยู่เหมือนกันแหละแต่ ก็ ติด สามีทำงาน นะเวลายายจอยคุยแล้วว่ายายจอยก็จะประมาณว่าเออหลุดค่ะ เสียงดัง เวลาคุยแล้วว่าเสียงดังถ้ามีคนเข้ามาแล้วยังคุยเสียงดังอย่าง ที่ยายจ่อยไปนั่งไลฟ์สดที่กลางหิมะนะคะถ้ามีใคร ผ่านมาเจอหรือว่าเห็นก็จะเห็นว่ายายจ่อยเคยไปนั่งไลฟ์สดอยู่กลางหิมะเพราะว่ายายจ่อยเสียงดังค่ะเป็นคนเสียงดัง <laughs> แล้วก็เวลาอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยป้าทำงานแล้วมันไปรบกวนสมาธิเขาเนาะเพราะฉะนั้นยายจ่อยก็นู่นเลย ไปนั่งไลฟ์สดอยู่กลางหิมะนะคะ <laughs> เนาะใครมีอะไรเป็นยังไงกันบ้างมาคุยมาเล่าให้ยายจ่อยฟังบ้างนะคะมา ก็เรียกอะไรเปลี่ยนนะแลกเปลี่ยนกันนะคะคือเข้ามาคุยเข้ามาทักทายกันได้นะคะแล้วก็ฝากกด ฝากติดตามนะคะคุณยายก๊อกแล้วก็พี่เชอร์นายเนาะพี่เชอร์นาย CH เปล่าที่จำไม่ได้น่าจะเป็น CH นะคะพี่เชอร์นาย CH เนาะ แล้วก็คุณยายก๊อกแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือช่องพี่ลุลาลุลาภาษาอังกฤษนะคะลุลา Channel คือยอด sub ไม่ขยับเลยค่ะของยายจอยก็ไม่ขยับ แต่ของคนอื่นเขายังขยับไปนะคะของพี่ลุลาไม่ขยับเลยค่ะ ถ้าใครมาเจอคลิปยายจอยเนี่ยฝากนะคะฝากกด Subscribe ฝากติดตามซึ่งกันและกันเนาะก็จะช่วยกันเกาะกลุ่มกันไว้นะคะ วันนี้ยายจ่อยไม่มีอะไรมากมายแค่อยากมาบอกว่าคิดถึงนะคะคิดถึงพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านพี่ๆน้องๆเนาะชาว YouTube นะคะก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะวันนี้ได้ออกมาบ่นว่าเหนื่อยแล้วก็คิดถึงนะคะคิดถึงมากค่ะโอเคคลิปนี้ยายจ่อยมาบอกคิดถึงแค่นั้นแล้วก็จบคลิปค่ะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายจ่อยด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะ